สวัสดีค่ะพี่แอล
สวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะ พี่แอลเนี่ยดูแลสามีที่มีปัญหาในเรื่องของโรคไตแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพอีกหลายๆอย่างเลยเดี๋ยวอยากจะให้พี่แอลนะคะเล่ารายละเอียดทั้งหมดวันนี้ให้กับท่านผู้ชมที่ชมคลิปนี้
สามีแอลป่วยเป็น เส้นเลือดในสมองตีบ เป็นความดันไขมันเบาหวานโรคชุดเลยค่ะ
โอ้
สามีแอล หลังจากที่ทานยาเยอะมากค่ะ เป็นแบบเยอะโรคชุดคือยาเยอะค่ะ
พอทานยาเยอะแบบนี้ตลอดระยะเวลาทราบข่าวมาว่าเพิ่งไปตรวจเจ
เจอไตค่ะ
อโรคไตอีกหนึ่งโรคนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้พี่แอลเล่าต่อเลยนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
อาการการเป็นโรคไตเนี่ย มันเป็นยังไงกันบ้าง
คือ ค่าไตต่ำลงเหลือ
ค่ะ
25 ค่ะ
ค่ะ
แฟนแอลนะคะขาจะบวม ตรงเนี้ยตรงมือก็กดแล้วก็บุ๋มลง
มีรอยบุ๋มเวลากดค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วพี่แอลมารู้จักดีไตได้ยังไงคะ
มีเพื่อนแนะนำว่า
มีเพื่อนมาแนะนำจากที่ทานดีไตไปแล้วอาการของสามีพี่แอลเป็นยังไงคะ
ค่ะ หลังจากทานตัวนี้นะคะเดี๋ยวนี้
ค่ะ
เบาหวานจากที่200กว่า
ค่ะ
เหลือ97เท่ากับคนปกติค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
วิธีทานแบบไหนคะทำไมเห็นผลดีจังเลย
ทานเช้า1เม็ดหลังอาหาร แล้วก็ก่อนนอน1เม็ดค่ะ
วิธีทานที่พี่แอลให้แฟนทานนะคะคือเช้า1เม็ดหลังอาหารและก็ก่อนนอน
1 เม็ด
1 เม็ดนะคะก็คือสรุปแค่ทานแค่วันละ2เม็ดแค่นั้นเอง
ค่ะ วัน ละ 2เม็ดค่ะ
จากไตระยะที่
4
4ตอนนี้
ระยะ ก็มันยังอยู่ในระยะฟื้นฟู
ดีขึ้นตามลำดับ
จากค่าไต 25 ขึ้นมาเป็น 29 ค่ะ
โอ
พี่ก็ควบคู่ไปกับการดูแลอาหารค่ะ
้
ตามที่คุณหมอแนะนำเลยนะคะ คือเราปฏิบัติตามคุณหมอแนะนำแล้วก็ ทานควบคู่กับตัวนี้สำหรับตัวแอลที่ดูแลแฟน ก็คือตอนนี้คือได้ดีขึ้นอ่ะ คือได้เจอผลิตภัณฑ์ตัวดีไตทำให้ดีขึ้น เพราะว่า มันไม่มียาสำหรับโรคไต มันต้องดูแลตัวเอง มันดีจริงๆอ่ะสำหรับถ้าไม่งั้นคือต้องฟอกไตอ่ะ มันน่ากลัวมากนะคะ พอมาถึงจุดนี้แล้วแบบมันตื้นตันจริงๆ มันสุดๆอ่ะ ถ้าเจอเมื่อไหร่แล้วครอบครัวใครเจอแบบถึงขั้นตรงเนี้ยจะรู้สึกเหมือนกับแอล คือแฟนแอลทานแล้วมันดีขึ้นอ่ะ คือ มันไม่มียารักษาค่าไตอ่ะ เราต้องดูแลแล้วช่วยฟื้นฟูได้จากระยะที่4คือดูจาก 25 ขึ้นมาเป็น 29 ได้อะค่ะ
เราไม่จำเป็นต้องรอให้จนต้องถึงระยะสุดท้ายนะคะแล้วเราก็จะได้ไม่ต้องไปหาหมอฟอกไต
ใช่ใช่ พี่ให้10คะแนนเต็มค่ะ เพราะว่าพี่ดูแลแฟนกับพี่มัน เหมือนน้ำตาจะไหลอะ คือมันช่วยครอบครัวเราได้จริงๆ ไม่ต้องฟอกไตอะมาค่ะ
พี่แอลให้10คะแนนเต็มเลยค่ะขอบคุณพี่แอลค่ะ
ค่ะ